แชทหลุดว่อนเน็ต เพจดังถาม ใครชวนกันกินถั่วดำสวัสดีครับสวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความ คิดเห็นกันเข้ามาครับนะครับผมก็ได้มีโอกาสจะไปเห็นนะครับความเคลื่อนไหวของทั้งเพจพี่ มาดามเลดี้พรทิพย์นะครับในอิริบทที่เพิ่นได้นำเสนอข้อมูลข่าวสาร นะครับเกี่ยวกับแชทหนึ่งแหละครับกับบ่ฮู้ละครับว่าเป็นไผคุยกับใครแต่ว่า พอฟังมือแล้วน่าจะเป็นผู้ชายคุยกับผู้ชายในสไตล์ออดอ้อนนะครับป้อนคำหวาน นัดกันทำโน่นทำนี่นะครับวิการตั้งคำถามและก็ตอบโต้กันไปมานะครับเหตุให้ประเด็นนี้เป็นที่สงสัยต่อ FC เป็นอย่างยิ่งครับ ว่าแชทนี้เป็นของใครใครคุยกับใคร แล้วทำไม นะครับ ถึงมีการออดอ้อนเอาอกเอาใจกัน และที่สำคัญครับ FC สงสัยเขาเป็นอะไรกันนะครับ ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเข้าไปเฝ้ามองคอมเมนต์ของ FC ที่เข้าไป เมืองการนำเสนอของทั้งเพจพีเลดี้พรทิพย์ คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันนะครับงานนี้ ชวนกันกินถั่วดำแน่นอน ก็เป็นแตกประเด็นไปครับ FC ครับ เกิดความสงสัย นะครับและคนที่อยู่ข้างกาย ที่เป็นผู้หญิงรู้ตัวหรือเปล่า นะครับ รู้สึกตัวหรือเปล่าว่าโดน แท่งข้างหลังอยู่ หรือโดนคบซ้อนอยู่ โอ้มากไม่ครับถามครับที่ชาวเน็ต ในการที่เขาไปคอมเมนต์และตั้งคำถามกันอย่างมากมาย นะครับ บ้างก็บอกว่ารับได้เหรอ ไหนบอกแอนตี้ เกย์กระเทย แล้วอย่างนี้รู้เรื่องแล้วหรือยัง แล้วถ้ารู้ รับได้หรือ นะครับ เฮากับบ่ฮู้ล่ะครับ ว่าแท้จริงแล้วนะครับ เรื่องเล่าข้อมูลข่าวสารชุดข้อมูลนี้ที่ผอ.เลดี้พรทิพย์เพิ่นเริ่มขุด ตอนนี้กระจายหลุดไปในโซเชียลอย่างมากมายสำหรับแชทการพูดคุยนะครับ ระหว่างผู้ชายท่านหนึ่งกับผู้ชายอีกท่านหนึ่งในอิริยาบถออดอ้อนเอาอกเอาใจนะครับ ชวนกันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ มันก็เกิดประเด็นเกิดคำถามอย่างที่ผมเล่ามาครับ 1 2 3 4 อิริยาบถคนอยู่ที่อยู่ข้างกายมีความรู้สึกจังใดครับ เข้าใจความรู้สึกของคนที่ถูกหักหลังหรือบ่ คุณครับ คุณเรื่องเล่าเรื่องนี่ที่ FC นะครับ ถ้าทุกคนติดตามเรื่องราวข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้จะรู้ดีครับ อันนี้บ่ครับที่เขาเอิ้นเวรกรรมนำทัน อันนี้แม่นบ่ครับที่เขาเอิ้นกรรมตามสนอง เคยเฮ็ดกับผู้ใดไว้ มื้อนั้นมันก็ย้อนมาหาเจ้าของจนได้ไม่ช้าก็เร็วนะครับ คนผิดศีลข้อ3นี่เฮ็ดอีหยังก็เจริญยากนะครับ ดีขึ้นอยู่แต่ดีไม่สุด บางคนตกต่ำไปเลยครับ ครอบครัวแตกแยก เพื่อนมิตร มิตรสหายเพื่อนฝูงหนีหายหมดครับ ในเรื่องนี้เรื่องแชทหลุดว่อนเน็ตชวนกันกินถั่วดำนี่ชาวเน็ตเขามองว่านี่คือกรรมตามสนองหรือไม่ เคยกระทำกับใครไว้ มื้อนี้มันย้อนกลับมาหาคุณไม่ช้าก็เร็วนะครับ ผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวจากทางเพจพี่เลดี้พรทิพย์นะขอขอบคุณข้อมูลจากเพจพี่เลดี้พรทิพย์มาณโอกาสนี้ครับ คือเก่าคือเดิมครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ